สวัสดีค่ะ น้ำเองนะคะ จากช่อง Saithan Style หรือเพจรีวิวบางอย่าง วันนี้น้ำจะมาฉลอง ห้าร้อย subscriber อุ้ยดีใจมากนะคะ ห้าร้อย subscriber ของคนอื่นนี่อาจจะดูไม่เยอะนะ แต่สำหรับน้ำเนี่ยมันเยอะมากๆนะคะ เพราะว่าน้ำทำ YouTube มาประมาณ หนึ่ง ปีแล้วนะคะ ถึงมีคนติดตาม ห้าร้อย คนนะคะ แล้ววันนี้น้ำก็ไม่ได้จะมาฉลองคนเดียวนะคะ น้ำจะมาคืนความสุขให้กับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนด้วย <laughs> น้ำจะมาแจกของรางวัลนั่นเอง ของที่น้ำจะเอามาแจกเพื่อนๆในวันนี้ จะเป็นของที่น้ำชอบมากๆนะคะ และน้ำก็อยากจะแบ่งปันให้เพื่อนๆได้ใช้ด้วยเนาะ โดยที่น้ำเคยพูดไว้แล้วนะคะ ในคลิปไอเทมหนีตีนก้านะคะ ว่าน้ำชอบตัวนี้มากๆนะคะ เขาก็คือเจ้าตัวนี้นี่เอง AHC Time Revive Real Eye Cream for Face นะคะ เอาไปคนละหนึ่งอันเลย แต่ว่าในเซตนึงเนี่ยไม่ได้มีแค่ Eye Cream นะคะ จะมีมาสก์หน้าด้วยนะคะ อีกอย่างละหนึ่งแผ่นเนาะ ก็คือสองอย่างนี้นะคะ ก็คือจะมีตัวนี้เป็น Aloe Vera Gel นะ ให้ความชุ่มชื้น แล้วก็ตัวนี้เป็น Hyaluronic Acid ก็ให้ความชุ่มชื้นเช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นหนึ่งเซตในรางวัลของน้ำเนี่ยจะมีสามอย่างนะคะ แล้วรางวัลของน้ำมันจะแจกทั้งหมดห้าเซตค่ะ แต่ว่าน้ำก็ดูก่อนนะ ถ้าแบบมีเพื่อนๆเล่นเกมเยอะเนี่ย น้ำก็อาจจะแจกมากกว่านี้เนาะ แต่ตอนนี้คงที่ไปก่อนว่าห้าเซตนะคะ โอเค เริ่มอยากได้ของรางวัลกันหรือยังคะ แต่ก่อนจะได้ของรางวัลก็มีกติกากันนิดนึงเนาะ ไม่ยากเลยนะคะ ข้อหนึ่งนะคะ เพื่อนๆจะต้องมีการกดติดตามช่อง YouTube Saithan Style นะคะ โดยการกด subscriber ตรงปุ่มแดงๆนั่นเอง พอเรากดติดตามเนี่ย เราก็แคปหน้าจอไว้นะคะ ส่วนข้อสองก็คือเพื่อนๆต้องไปกดติดตามเพจรีวิวบางอย่างนะคะ เดี๋ยวน้ำจะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะ พอกดติดตามหรือว่ากดไลค์เพจแล้วเนี่ย ก็แคปหน้าจอไว้นะคะ ข้อสามนะคะ ก็คือแชร์คลิปของน้ำนะคะ ในช่อง Saithan Style เนี่ย ไปที่ Facebook ของตัวเองนะคะ โดยที่คลิปที่แชร์ไปเนี่ยจะต้องไม่ใช่คลิปไลฟ์สดนะคะ เป็นคลิปอื่นๆได้หมดเลย ที่ไม่ใช่คลิปไลฟ์สดนะ แล้วพอเราแชร์ไปแล้วเสร็จปุ๊บเนี่ย ต้องเปิดเป็นสาธารณะนะคะ ให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถได้ดูกันได้ทุกคนเลย นอกจากนั้นแล้วเนี่ยจะต้องแท็กเพื่อนอีกสองคนนะคะ ไว้ที่คลิปที่เราแชร์ด้วยนะ แล้วเราก็แคปหน้าจอไว้นะคะ พอเราได้รูปแคปหน้าจอจากข้อหนึ่ง ข้อสอง แล้วก็ข้อสามแล้วเนี่ย ก็เอารูปแคปหน้าจอทั้งสามรูปนะคะ ส่งไปให้ที่ inbox ของเพจรีวิวบางอย่างนะคะ แล้วก็ให้ส่งชื่อและที่อยู่เข้าไปด้วยนะคะ ที่อยู่เนี่ยน้ำขอสงวนเป็นประเทศไทยนะคะ ถ้าเป็นเพื่อนๆที่อยู่ต่างประเทศ แล้วอยากร่วมสนุก แล้วก็มีที่อยู่ในประเทศไทยก็สามารถร่วมสนุกกันได้นะคะ แต่การร่วมสนุกนี้ไม่ได้จำกัดแค่คนละหนึ่งสิทธิ์นะคะ เพื่อนๆสามารถแชร์คลิปของน้ำได้หลายๆครั้งนะคะ อาจจะเป็นคลิปที่ซ้ำกันหรือไม่ซ้ำกันก็ได้นะคะ แต่ชื่อเพื่อนที่แท็กไว้สองคนจะต้องไม่ซ้ำกันนะ ถ้าเราแชร์ไปหนึ่งคลิปแท็กเพื่อนไว้สองคน แล้วถ้าเราแชร์อีกหนึ่งคลิป เพื่อนอีกสองคนที่แท็กไว้จะต้องไม่ใช่คนเดิมนะคะ สมมุติว่าถ้าเราแชร์ไป สาม คลิป ก็จะแท็กเพื่อน สอง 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 ก็คือเพื่อนทั้งหมด หก คน แบบนี้คุณจะได้ทั้งหมด สาม สิทธิ์ค่ะ สาม สิทธิ์ก็คือน้ำจะใส่ชื่อของคุณ สาม ครั้งในกล่องจับฉลากนะคะ เป็นการเพิ่มโอกาสได้รางวัลนั่นเอง โอเค ถ้าไม่เข้าใจกติกาหรืองงตรงไหนสามารถคอมเมนต์ถามในนี้ได้เลยนะคะ หรือว่าจะถามในเพจ รีวิวบางอย่างก็ได้นะคะ ระยะเวลาของการร่วมสนุก นำให้เวลาถึงวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนนี้ค่ะ จนถึงเวลาเที่ยงวันของประเทศไทยนะคะ พอถึงเวลาเที่ยงวันปุ๊บ น้ำก็จะปิดรับสิทธิ์เลยค่ะ แล้วพอสองทุ่มน้ำก็จะมาไลฟ์สดจับฉลากชื่อเพื่อนๆกันนะคะ แล้วใครที่ได้รางวัลนะคะ น้ำก็จะติดต่อไปทาง inbox ของเพื่อนๆนะคะ แต่ส่วนใครที่ไม่ได้ตอบกลับน้ำมาภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง น้ำก็ต้องให้สิทธิ์กับคนต่อไปนะคะ โอเค กติกาทั้งหมดไม่ยากเลยใช่ไหมคะ นี่คือของรางวัลที่คุณจะได้ไปนะ ถ้าอยากได้แล้วก็ ไปแชร์คลิปกันเลย ฟิง แล้ววันนี้นังก็ลากันไปก่อนนะ บาย ร่วมสนุกกันเยอะๆนะคะ